ขอระบายหน่อยครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ ดูเนี่ย โอ้โห รถเจาะ ลองดูควันนะ ซื้อรถเจาะมาใหม่แล้วนะครับแต่ไม่ยอมเอามาใช้นะไอ้คันนี้มันก็จะเดินยังไม่ไหวอยู่แล้ว คนขับก็ บ่นนะบอกว่า ซื้อรถใหม่มาก็ ไม่เอามาใช้ มันเดือดร้อนผมด้วยดิ ผมยืนตักอยู่ตรงนั้นนะ ก็สบายๆนะ แท่นนะ ไม่ไหวดูควันพ่นใส่ดิมึง ใจแทบขาด โอ้มืดฟ้ามัวดินเลย โอ้ ซื้อมาที่จะลงมาใช้ มันพ่นควันโอ้โหไอ้ตักยืนอยู่ตรงนั้นก็นั่นแหละครับบูมเบิร์มนี่ดำหมดอะ ดำทั้งคันเนี่ย คนขับก็บ่นซื้อรถเจาะมาใหม่โอ้โหเดิน ก็จะไม่ไหวอยู่แล้วรถเจาะ ใช้อยู่ได้ พ่นควันเสร็จเราอีกแต่นี่เลยเราจะได้ยืนตักง่ายๆตรงนั้นสบายๆมันมาเก็บหินในร่องน้ำอีกแล้วเนี่ย โอ้ ชีวิตไม่มีอะไรง่ายจริงเลยแต่ละวัน นะ เพื่อนๆว่าไงครับ ถอยมาไม่ใหม่แล้วครับซื้อมือสองมาเนี่ยสภาพมันก็ดีอะ ดีกว่านี้มีแอร์มีอะไรนะนี่แอร์ก็ไม่มีนะ แล้วเป็นเพื่อนเพื่อนว่าไงครับซื้อรถมา ซื้อมาคันที่สองแล้วรถใหม่นะ ไม่ใหม่นะมือสองนั่นแหละครับ ให้ขับอยู่คนเดียวไงคนเจาะมีสองคนนะจะให้ขับคนเดียวใช่ไหมรถใหม่คนนี้ขับคันนี้ไง ใครมันก็คนขับมันก็ต้องรู้สึกน้อยใจนะ ทุกคนว่าไหม มันลำบากเราเว้ยมาเจาะใกล้ๆเราแล้วก็ ยืนตักลำบากนะ โอ้โห มันไม่ใช่พ่นใส่รถแต่มันเข้าแอร์มันเหม็นนะ เมื่อกี้ยืนตักเที่ยวนึงเขาเดินมาเขาเจาะ โอ้ใจแทบขาดอะครับ เมื่อกี้เขาเดินผมก็บอกว่าให้เจาะอย่างนี้เขาก็บอกว่าโอ้รถใหม่ก็ซื้อมาก็ไม่เอาลงมาเจาะนะเขาก็เริ่มบ่นนะเขาไม่ พูดคุยกับผู้จัดการเดี๋ยวผมผู้จัดการก็ไม่ลงบอกแล้วผม ถามหน่อยดิมันยังไง แกลำบากมาก็หลายปีแล้วแกได้ขับรถใหม่บ้าง เปลี่ยนก้านลูกน้องไม่มาแกก็เปลี่ยนเองนะครับ แกก็ใช้ได้นะ โอเคเลยนะ นี่ครับคนเปลี่ยนก้านนะบางทีมันก็มาช้าไม่รู้ไปทำหาอะไรกันอยู่ ดูขนาดจอดเฉยๆไม่ได้เร่งเครื่องนะควัน เดินไม่ไหวแล้วเดินก็โอ้โห ซ้ายทีขวาที กว่าจะเดินมาถึงที่เจาะกว่าจะเดินกลับไป เก็บ รถใหม่ซื้อมาก็แทนที่จะมาใช้มาเก็บไว้ปลูกเสน่ห์ จะได้เทสรถด้วยว่ามันผ่านไม่ผ่าน ขยับทีควันท่วมแล้วครับ ดูครับเดินมาจะ ได้แต่ละที แทบแย่เลยนะ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ